ค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ มาเดินแบบด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็มาเดินแบบในงาน BIFW 2024 ครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่ 3 ที่บูได้มาเดินแบบให้กับ BIFW ครับ ก็ เดินให้กับแบรนด์ลีซางบองครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับ
เป็นไงบ้างคะกับลุคเราวันนี้
ลุควันนี้ก็เป็นลุคแบบว่ามีแบบมีหมวกเหมือนแบบใส่ hood แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นก็รู้สึกว่าลุคนี้มีความเท่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความน่ารักปนด้วยก็รู้สึกชอบลุคนี้มากๆครับ
แล้วปกติเราสไตล์ไหนคะ
ผมก็จริงๆก็คือเป็นคนแบบชิลๆก็แต่งแบบขาสั้นก็ได้แบบมีความแบบผมว่ามันมีความแฟชั่น ซึ่งผมชอบอยู่แล้วแล้วเสื้อมันมีแบบ detail แล้วก็มีหมวกเป็น hood ได้ด้วยก็รู้สึกว่าชอบมากๆครับ
แต่เวลาเห็นดูทีไรเป็นลุคที่หล่อตลอดนะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออเนาะแล้วก็ถือว่าลุควันนี้ก็คือถูกใจเราเหมือนกัน
ดูวันนี้ถูกใจครับผม
อ่ะถามเลยได้เดินของดีไซเนอร์เกาหลีเราเป็นยังไงสำหรับเราความรู้สึก
ความรู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ผมมีโอกาสได้ทำงานกับแบรนด์ลีซังบองด้วย แล้วก็ดีไซเนอร์แล้วก็นางแบบนายแบบทุกคนก็คือเดินเก่งมากๆ แล้วก็ผมหวังว่าทุกคนน่าจะชอบโชว์นะครับ
งั้นให้บูฝากงานวันนี้ก่อน
ครับผมก็ฝากงาน BIFW ปี 2024 ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามแบรนด์ของผมด้วยนะครับ ที่ผมเพิ่งเดินแบบไปเมื่อกี้ก็คือแบรนด์ลีซางบองครับ แล้วก็ฝากติดตามโชว์อื่นๆ มีตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 นี้นะครับเนี่ยก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆโชว์ด้วยนะครับ
อ่ะอัปเดตผลงานหน่อย
อัปเดตผลงานก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูแบบการแสดงผมก็ไปดูได้ทาง Netflix ครับผมชื่อเรื่องว่า Ready Set Love ครับผม แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานเกี่ยวกับแฟชั่นอีเวนต์ก็รอติดตามกันด้วยนะครับ
อ่ะเรียกว่าช่วงนี้ก็แบบว่ามาสายแฟชั่นเยอะมากช่วง
ใช่ครับ
ครึ่งปีที่ผ่านมา เพราะว่าเราแบบมาโฟกัสทางนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
จริงๆ คือผมอ่ะส่วนตัวคือผมรู้สึกว่าพอได้มาทำงานแล้วก็ผมชอบแฟชั่นด้วย แล้วก็ชอบการแต่งตัว แล้วก็พอได้ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับแฟชั่นเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าดีใจครับ ก็ ในปีนี้ก็ได้ มีบินไปเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยครับ
ไปมากี่แบรนด์แล้วคะตอน
ไปมากี่แบรนด์ โอ้ผมไม่ได้นับแบรนด์เลยครับใช่ครับ
ไม่ได้นับ ใช่เพราะว่าเห็นเดินทางบ่อยมากแล้วไปเยอะมากเลย นี่เรียกว่าหลังจากนี้จะมีอีกไหม
ใช่ครับ หลังจากนี้ก็จริงๆ เดี๋ยวเดือนนี้ก็มีอีกครับ ก็จะมีช่วงกลางเดือนบินไป 2 ประเทศ มีไป สิงคโปร์กับเกาหลีครับ แต่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรหรือว่าจะไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
spoil ได้ขนาดไหนคะ
spoil ได้ขนาดไหนแล้วครับ ก็ spoil ว่ามีอะไรพิเศษให้ทุกคนติดตามแน่นอน เดี๋ยวจะประกาศเร็วๆนี้ครับผม
เป็นเกี่ยวกับแฟชั่นเหรอ
ก็เป็นเกี่ยวกับ แน่ <laughs> ต้อง spoil ไว้ก่อนครับ
สักนิดไหมไม่สักนิดเลยเหรอไปพวกพี่แบบเตรียมใจรอ
จะได้ตามถูกว่าเออต้อง
ก็จะเป็น อีเวนต์ครับ ทั้งสองประเทศเลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
เรียกว่าไปทำงานต่างประเทศบ่อยอย่างนี้แปลว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับอะไรที่ต่างประเทศหรือเปล่า
ก็ ผมว่าก็มีร่วมงานกับต่างประเทศครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วกันบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
แล้วงานแสดงล่ะคะแบบก็ห่างหายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ
งานแสดงก็ผมก็ยังชอบการแสดงอยู่ครับแล้วก็ กำลังแบบว่าช่วงนี้ก็คือกำลังผู้จัดการก็กำลังคุยแบบว่าคุยบทอยู่ว่าจะยังไงดีอยู่ขั้นตอนแบบคุยอยู่ครับ
เพราะจริงๆเราก็ละเล่นมาหลากหลายมีแบบบทบาทไหนที่บูแบบว่าเอออยากลองแบบ challenge ตัวเองไหมเออ
บทบาทที่ผมอยาก challenge เหรอครับก็ ปกติเนี่ยคือเรื่องที่ผมเล่นจะเล่นเป็นแบบคนดี ทั้งหมดเลยผมก็เลยรู้สึกว่าอยาก challenge โดยการแบบเล่นอะไรร้ายๆบ้าง
อ๋อยังเป็นแบบบทร้ายๆบ้าง
อยากได้บทร้ายๆบ้างครับผมแล้วก็
แต่ยังเป็นลายที่เป็นพระเอกอยู่หรือเปล่า
ร้ายที่เป็นพระเอกอยู่ครับ
อ๋อ
มีความแบบ bad boy มีความร้ายๆแล้วก็ผมเรียนการแสดงใช่ไหมครับครูการแสดงเขาก็แบบเคยพูดกับผมว่าเฮ้ยถ้าบูเล่นร้ายเนี่ยน่าจะ work แบบว่าเขาบอกว่าผมน่าจะเล่นร้ายได้ดีก็เลยแบบว่าอยากลองเหมือนกันครับ
เป็น feel ไหนคะเป็นแบบมี ที่เราชื่นชอบไหม
feel ร้ายๆเหรอครับผมรู้สึกว่า ผมชอบเป็นแบบ มีความแบบบูด้วยนิดนึงที่มันมีความแบบมีความบูแล้วก็มีความ เจ้าเล่ห์มีความร้ายกาจครับ
อืมหน้าเจ้าเล่ห์ต้องมาแล้ว
เออ เขาเล่นแต่ยังหล่ออยู่นะ
ผมอยากรู้ด้วยว่าจริงๆอ่ะผมจะร้ายได้แค่ไหน ครับก็เลยอยากลองบทร้ายๆครับ
แล้วจริงๆแล้วเราเป็นคนแนวไหน
จริงๆเหรอครับผมเป็นคนสบายๆแล้วก็ เป็นคนน่ารักครับ
โอเคเนาะ
โอเค
ค่ะ
ฝากแฟนๆหน่อย
แฟนๆละกัน
ครับผมยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับผมติดตามงาน BIFW ปี 2024 นี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆของบูด้วยนะครับขอบคุณครับ